กลับมาลิปซิงกันต่อกับโอกาสแก้ตัวครั้งสุดท้ายของลูกน้องสมิงขาว ซึ่งคราวนี้ต้องตั้งใจเรียนรู้จากหัวหน้าให้ดี และทำให้สำเร็จให้ได้นะครับ
ถ่ายภาพนิ่งก่อนนะแป๊บนึงลง ไอ จี คนตามเยอะมากเลย สิบแปด คน คนกดไลค์สามคนด่ายี่สิบ
ได้นะคะได้นะคะ
ได้ครับ
ได้ครับ
ต้อง acting หน่อยนะคะ
ยากมันนะเนี่ย
ยากนะนะ
อ่าเอาละระหว่างภาคมวยกับลิปซิงค์อันไหนยากกัน
ลิปซิงค์ยากกว่า
ถ้าป้ายผิดอีกไม่ต้องไปภาคมวยแล้วนะพี่ขาว
ต้องไปภาคกลาง ภาคกลาง
ภาคกลาง เป็นไงภาคกลาง
ภาคกลาง
เพราะว่าภาคมวยมันสด
จะต้องผ่านเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมครับไม่งั้นภารกิจนี้ไม่สำเร็จทันทีเลยอดเหรียญทองเลยนะฮะ
ขอเวลาแป๊บนะ ถ่ายรูปลงไอจี เนี่ย ขอเวลาแป๊บนะถ่ายภาพนิ่งลงไอจีนะ
เริ่มครับ
ขอเวลาแป๊บหนึ่ง ขอเวลาแป๊บหนึ่ง
โทรศัพท์กลับด้าน
ถ่ายรูปลงไอจีหน่อย คนติดตามเนี่ยเยอะเลยสิบแปดคนแน่โอ้โหคนกดไลค์สามแต่ด่าตั้งยี่สิบแน่แต่ด่าตั้งยี่สิบแน่ แต่ด่าตั้งยี่สิบแน่
โอ้
อันสุดท้ายนะได้เลย
เอาคอมเมนต์หน่อย
คนด่ายี่สิบได้เลยค่ะโอ้โหให้อันสุดท้ายเลยนะ
ครับ
โอ้โห
หลังจากวันนี้เป็นต้นไป คนที่เคารพอาจะน้อยลงน้อยลงเรื่อย
คนจะรักอามากขึ้นเลยแหละเขาทำได้ยังไงนี่แหละโอ้โหสุดยอดเลย
ๆเพราะภารกิจนี้สำเร็จ
มันจะหลุด
เต็มที่เลยสำหรับหัวหน้าจัสมินนะเพราะหัวหน้าเนี่ยน่ารักตลอดและสวยด้วยแล้วก็ใจดีอีกต่างหาก
เฮ้ยพูดดีขนาดนี้ลิปซิงค์อีกอันดีกว่า เอาล่ะมาถึงภารกิจที่สองครับเกี่ยวกับ เอวครับนี่เอวคุณอาเป็นไง
ก็ดีเหมือนเหมือนเดิม
ยังดี
ยังดีเหมือนเดิม
เจ๊จงนะครับ
สบายค่ะ
เอาล่ะพี่สมจิตฮะเอวยังดีอยู่ไหมครับ
โอ้โหเอวเนี่ย สี่จี ที่ว่าเร็วยังแพ้เอวผมครับ
เพราะฉะนั้นภารกิจนี้เล่นกันทุกคนครับเอาเชิญพี่สมจิตครับมา
เกือบทำให้หัวหน้าอดได้เหรียญทองแล้วไหมนะครับลูกน้องสมิงขาว แบบนี้ภารกิจหน้าต้องตั้งใจกว่านี้นะครับ ไม่งั้นหัวหน้าเคืองแน่ๆ
โอเค สำเร็จไปแล้วหนึ่งภารกิจนะมาดูว่าภารกิจที่สองนี้เหล่าลูกน้องนะครับทุกท่านนั้นจะ ทำสำเร็จหรือไม่ฮะอย่างที่ผมถามนะครับตอนนี้ยังเอวดีอยู่ใช่ไหมอาจจะจะแน่
คนบางคนคนบางคนน่ะโชว์มากกว่า
ของจริงอ่ะเขาคงไม่ได้อะไร
ของจริงเขานิ่งนะ
เขานิ่ง
ของจริงเขาจะนิ่งๆ
นิ่งนี่คือแบบนอนติดเตียงแล้วไง
นี่ ภารกิจนี้เกี่ยวกับเอวคุณผู้ชมครับ ซึ่งหัวหน้าของเราชอบใช้เอวมาก
อุ้ยแล้วก็ถนัดเหรอ
เป็นการออกกำลังกายนะที่หัวหน้าชื่นชอบเป็นพิเศษเลย
ไม่เสร็จละ
อ่านั่นคืออะไรคะ
ฮูลาฮูป
ฮูลาฮูปนี่
ฮูลาฮูป
หัวหน้า โชว์ให้ดูหน่อยได้ไหมว่าหัวหน้าเนี่ยทำได้นานแค่ไหนเอาพร้อมแล้วเอาปรบมือ
เอาไว้โยกกับคนที่ใช่
เฮ้ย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 
เฮ้ยได้ไงอะ ได้ไงอะ
จะเก็บสะโพกเอาไว้โยกกับคนที่ใช่ จะเก็บเอาไว้เอาไว้ให้กับคนที่ชอบ พอมันยังเหงาเขาคนนั้นก็ยังไม่ตอบมีแต่คนชอบชอบชอบแต่ยังไม่ใช่
เฮ้ยไม่ล่วงเลย เดินได้ไหมคะเดินได้ไหม
เฮ้ยเดินได้ไหมเดินได้ไหม
เร็วกับคนที่ใช่
เฮ้ย
มีแรงเท่าไรใส่ไปไม่ควรเหงื่อออก
เอาถอยหลัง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 เลย
เต้นหัวก็ชอบให้ได้เหงื่อสองที ที่ไปสับขาหลอก
โอเค
ซ้ายขวาสองที
โอเคหัวหน้าเรียบร้อย
ไม่ธรรมดานะ
ลูกน้องดูไว้ดูไว้
เจ๊เจ๊ห่วงแค่ว่า
ดูไว้
ใส่เข้าไปแล้วมันจะเต็มพอดี
เจ๊จงปกติเล่นฮูลาฮูปไหมครับ
เล่นค่ะแต่เจ๊เล่นอันใหญ่กว่านี้สำหรับผู้ใหญ่เลย
อ๋อ
ถ้าใหญ่ขนาดนั้นเราจะไม่ห่วง
พี่สมจิตล่ะ
ผมเล่นอีกแบบนึง เล่นที่แขน
อ๋อเล่นที่แขน
ห่วงอย่างเงี้ยได้
อ๋อ คุณอาครับเคยออกกำลังกายโดยใช้ฮูลาฮูปไหม
สมัยก่อนเคยฮะแต่ตอนหลังๆสิบปีหลังไม่เคยเลย
เออ เอาล่ะคุณผู้ชมครับภารกิจนี้นะฮะจับเวลาเล่นฮูลาฮูปให้ได้ครบรวมกันหนึ่งนาทีครับ เอาล่ะนั่นหมาย
คนใช่ไหม
เจอแค่อาคนเดียวก็
ฮะ
ไม่ได้แล้ว
วิธีการนะครับนั่นหมายความว่าลูกน้องนั้นจะต้องยืนเรียงแถวต่อกันแล้วส่งฮูลาฮูปนะครับจากหัวแถวไปดังปลายแถว
ครับ
แล้วคนที่ปลายแถวนะครับจะต้องเล่นฮูลาฮูปให้ได้นานที่สุด หากหล่นแล้วนะครับเราจะจับเวลาว่าได้กี่วินาที แล้วก็ส่งต่อคนต่อไปทำแบบนี้นะฮะ หากว่าทำครบหนึ่งนาทีได้เกมนี้สำเร็จเลย แต่หากว่า ไปทั้งหมดแล้วสี่ท่านรวมหัวหน้าด้วยรวมกันแล้วไม่ถึงหนึ่งนาทีภารกิจนี้ล้มเหลวทันทีเลย
แต่แต่หัวหน้าคนเดียวก็พอแล้วนี่
หัวหน้าเป็นคนสุดท้ายครับ
ครับผม
เอาละพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วหัวหน้าจะต้องเลือกลำดับครับว่าจะให้ใครคนแรกคนที่สองและคนที่สาม
อ่ะคนแรก
คนที่สองคือใครครับ
พี่สมจิตค่ะ
และคนสุดท้ายก็ต้องเป็นเจ๊จงนั่นเองครับ แตะมือกันหน่อยแตะมือกันหน่อยเร็วแตะมือกันหน่อยนะ
หนึ่งสองสาม
พร้อมกันเลย
จัสมินสู้
จัสมินสู้
หนึ่งสองสาม
จัสมินสู้เหมือนเดิมเลย
แม่ถ้ารวมพลังยังอ่อนแรงขนาดนี้แล้วในเกมเนี่ยจะไหวไหมล่ะครับนี่ยังไงก็สู้ๆนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วเอาเริ่ม
เอามามามา
โอเคโอเคโอเคเอาไปส่งเออเร็ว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 
เอ้ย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  เอ้ยเอ้ยพี่สมจิตเลย
โอเค
ยังเหงาเขาคนนั้นก็ยัง
เออเออเออ เอาหมดโอเค
มามา
โอเคเอาเตรียมจับเวลาครับจับเวลาฮะเอวคุณอาเป็นไง
ก็ดีเหมือนเหมือนเดิมก็ดีเหมือนเหมือนเดิม
ยังดีอยู่
เหมือนเดิม
คุณอาครับเคยออกกำลังกายโดยใช้ฮูลาฮูปไหม
สมัยก่อนเคยฮะแต่ตอนหลังๆสิบปีหลังไม่เคยเลย
เออ
จะเก็บสะโพกจะเก็บสะโพกจะเก็บสะโพกเอาไว้โยกกับคนที่ใช่
หนึ่งสองสามสี่ สามสี่ สามสี่
มาเลยมาเลย สามวินาทีนะครับเมื่อกี้
แล้วสามวิแล้ว
ส่งให้หัวหน้าไปครับ
โยกกับคนที่ใช่
ยัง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 หัวหน้าส่งต่อหัวหน้าส่งต่อ
เห็นลูกน้องสมิงขาวทำเวลาได้ไม่ดีหัวหน้าก็เลยใจร้อนข้ามคิวคนอื่นๆไปซะอย่างนั้นแม่ใจเย็นๆก่อนครับหัวหน้า
ส่งมาส่งมาส่งมาเอออ่ะเจ๊จงมาเจ๊จงมา
มาค่ะมาค่ะ
พี่สมจิตพี่สมจิตแล้ว
พี่สมจิตเมื่อกี้สามวินาทีนะพี่สมจิตเมื่อกี้สามวินาทีนะ
มาพี่สมจิตมา
พร้อมเวลาฮะเวลานะฮะ เวลาพร้อมพี่สมจิต
ไป ดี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  ดีพี่เอาไปดิ
ไม่ได้โอเค สิบสี่วิ
สิบสี่แล้วรอบไหน
โอเคโอเค โอเคดี
จับมือจับมือจับน้องเข้าไป
เออเออ
เอาไว้โยกกับคน
ดีแล้ว
เอาละ
มาเจ๊จงมาเจ๊จงสู้
เวลาครับ
ดีเจ๊จงดี
เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อย
ดีเจ๊
เรื่อยๆเรื่อยๆกี่วินาที
เร็วเร็ว
ยี่สิบเจ็ดวินาทีเอาต่อไปฮะส่งจนถึงหัวหน้าเลย
หัวหน้า สิบสามสามวิหัวหน้าต้องทำให้ได้สามสิบสามวินะ หัวหน้าสามสิบสามวินะ หัวหน้าสามสิบสามวิ
ไม่ต้องออมแรง
ลูกน้องสามคนทำรวมกันได้แค่นิดเดียวแบบนี้ที่เหลือหัวหน้าก็ต้องเหนื่อยหน่อยแล้วเลยครับ
พี่คงไม่บอก
ดี ดีหัวหน้าดีดีลูกดีดี ไปเรื่อยลูกไปเรื่อย ดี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 ลูกดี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 
เธอจะบดเธอจะกดเธอจะขี่เอาเธอคนดีให้ดีให้กดจะขยี้จะขย้ำจะขยำจะขยี้
ยี่สิบวิ
ดีลูกดีดีลูกดี
จะเก็บอ้อมอกเอาไว้กดทุกคนที่รัก
อีกสิบวินาทีไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อย
ถ้าปล่อยเรื่อยเปื่อยเป็นเถาเลื้อยก็คงแห้งกรอบ
สาม
ต้องรอบคอบต่อผู้ชายเอาใจไปเลย
ตีมือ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 
หัวหน้าเก่งมากเลยอ่ะ
หัวหน้าเป็นผู้ช่วย
แต่ว่าเดี๋ยวนะหัวหน้าเก่งลูกน้องนี่โอ้โห
เก่งได้คนละสามวิ
พี่เป็นไงนี่เจ๊จงเป็นไงเฮ้ย
เจ๊จงก็เกินคาดหมาย
เจ๊จงไม่ธรรมดาเลย
ถ้าใหญ่กว่านี้ยิ่งโอ้โห
เออเอาเป็นยังไงครับเจ๊จงเมื่อกี้เป็นยังไงมั่งเล่นฮูลาฮูป
ไม่คิดว่ามันจะได้ไงพอขึ้นไปบนนั้นเหมือนมันมาขึ้น
เออพลังมันได้
ไม่เหนื่อยนะไม่เหนื่อยนะไม่เหนื่อยนะเจ๊จงไม่เหนื่อยนะ
เออ
ต้องผ่านขั้นตอนไหน
อาเป็นยังไงฮะอา
ก็สนุกดี
เป็นยังไงมันยากตรงไหนล่ะ
มันยากตัวที่ไม่เคยทำ
อ่ะฮะถ้าเทปนี้ออกอากาศไปจะให้ลูกดูไหมครับ
ไม่ให้ดู
ไอตอนเล่นไม่น่าห่วงฮะถือว่าเล่นไม่ได้แต่ตอนลอดห่วงเนี่ยอะไรของอาไม่รู้ งงมาก
พี่สมจิตอ่ะเป็นยังไงยากไหมพี่
ยากครับ
แต่พี่สมจิตพยายามช่วยนะ
เออเขาก็พยายามนะ
เต็มที่
เอานะครับเพราะฉะนั้นสรุปภารกิจที่สองนี้ สำเร็จ เอลดีกันอยู่ทุกคนนะ เอาล่ะแล้วมาถึงภารกิจที่สามหัวหน้าครับสนุกสนานแน่นอนเกี่ยวกับการเต้น เล่นกันทุกคนครับคุณผู้ชมครับ
อีกแล้วอีกแล้ว
โอ้โหเกมของเราในวันนี้มีแต่เกมสามัคคีกันทั้งนั้น แบบนี้เนี่ยต้องรวมพลังกันและผ่านไปให้ได้เท่านั้นเลยครับ
ภารกิจที่สามแล้ว
ครับผมใกล้ที่จะเป็นความจริงแล้วถ้าภารกิจนี้สำเร็จนะจัสมินภารกิจนี้เกี่ยวกับการเต้นนอกจาก cover lip sync พี่ตุ๊กกี้แล้วเห็นบอกว่าชอบเต้น cover dance ด้วยเหรอชอบเต้นแบบเพลงของอะไรเป็นพิเศษคะ
คุกกี้เสียงไทย
คุกกี้เสียง
คุกกี้เสียงไทยของ บี เอ็น เค เอาสักนิดหนึ่งได้ไหม
หนึ่งสองสาม
แอบมองเธออยู่นะจ๊ะเธอไม่รู้บ้างเลยแอบสนใจไปนิดๆดูเธอฉันใช่ไหมเอาละเต็มใจไว้หน่อยมันจึงหัวก็ต้องเสียงกัน
เย้ โอเค
เก่งมาก
เฮ้ยไม่ธรรมดานะ นี่แหละครับตัวจริงนี่
เอาแล้ว
เออจากการที่
มาขายแล้ว
สักนิดหน่อยสักนิดหน่อยอ่ะถ้ามี
คุกกี้เสียงไทย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อันนี้คืออากำลังโบกรถหรือว่าอะไรครับผม
อันนี้
อาโบกรถแหมเราเนี่ยนะ
เกิดมาเพื่อเห็นท่าแบบนี้แหละจริง
เอาล่ะคุณผู้ชมฮะนั่นหมายความว่าภารกิจที่สามนี้นะครับเลียนแบบท่าเต้นหัวหน้า ส่งต่อกันเป็นทอดๆเพื่อให้กรรมการทายให้ถูกต้องครับ จะมีคณะกรรมการกิตติมศักดิ์หนึ่งท่านครับมาทายว่าเพลงเพลงนี้ คือเพลงของวงอะไร คือเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยกรรมการจะทายถูกหรือไม่อยู่ที่ท่าเต้น ต้องทายถูกสองเพลงด้วยกันภารกิจนี้ถึงจะสำเร็จโอเคไหมครับ
ครับ
อ้าวเดี๋ยวเชิญกรรมการหน่อยครับมาเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มานี่เลยมานี่เลย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
กรรมการหน้าตาดีมากเลย
ไอ้ยงทานก๋วยเตี๋ยวปลาเนี่ย
ไม่ใช่ชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับผมชื่อฮิวโก้ครับผม ก็เป็น สมาชิกวง Millennium Boy นะครับที่ไปชนะ Cover Dance ปี สองพันสิบสาม ที่ประเทศเกาหลี
โอ้ แบบทีมเป็นตัวแทนประเทศไทยนะ
ต้องขอโทษนะยงนะโทษที
ไม่ใช่ จริงเปล่าอย่างนี้ก็ต้องเต้นเก่งมากเลยดิ
อยากดูได้ไหม
เอาลองดูลองดูลองดูอ่ะ เฮ้ย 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 เก่งไหมลูกอย่างนี้เก่งไหมอ่า
เขาจบแล้ว
โทษนะ ถ้าเกิดไม่สบายเป็นหวัดให้เชิญด้านนอกเลย
ทำดนตรีให้เขา
แบบนี้ฮิวโก้ต้องฟังเพลงเยอะ ไม่รู้เลยถ้าเป็นสูงเป็นเพลงต่างประเทศเกาหลีอะไรเงี้ยรู้เลยใช่ไหม
รู้รู้ครับถ้าสมมติว่าถ้าเต้นไม่เพี้ยนนะครับ
อ่า เอาล่ะ มีอะไรอยากจะบอกน้องไหมฮะ
ก็สู้ๆนะครับผมคิดว่าน้องน่าจะทำได้แน่นอน
เดี๋ยวนะฮิวโก้น้องอะทำได้แต่สองคนเนี่ยสามคนเนี่ยทำได้หรือเปล่า
แม่กระดูกกระเดี่ยวก็ไม่ค่อยจะดีเมื่อกี้เล่นฮูลาฮุปไปแล้วนี่ยังต้องมาเต้นกันอีกแต่เพื่อหัวหน้าทุกคนต้องห้ามยอมแพ้เด็ดขาดครับ
หัวหน้าจัสมินครับ หัวหน้าจะต้อง เรียงลำดับลูกน้องแล้วล่ะครับว่าใครจะเป็นคนที่หนึ่งคนที่สองและเป็นคนสุดท้าย เลือกเลยใครเป็นคนแรก
เจ๊จง
เจ๊จงคนแรก
เจ๊จงคนแรก
สบายสบาย
คนที่สองคือใครครับ
อาสมิง
อาสมิง
อาสมิงขาวและคนสุดท้ายคือ
พี่สมจิต
พี่สมจิตครับโอ้ยดูจากท่าเต้น เพราะฉะนั้น คุณอาและพี่สมจิตหันหน้าไปทางด้านนู้นเลยครับ เพลงที่จะให้หัวหน้าเต้นนะครับเพลงที่หนึ่งครับ บูมบูมของวงโมโมแลนด์ครับ ขอเพลงครับ
จำแค่นี้จำแค่นี้จำแค่นี้
เอาละหันเลยครับ
อาค่ะหันหน้ามาเลยค่ะ
เอาละงานเข้า
เดี๋ยวนะคะดูเจ๊นะคะดูเจ๊นะคะ
มีท่านี้อืมมีท่านี้อืม
อามองดีๆนะครับอามองดีๆนะครับ
ข้างเดียว
เดี๋ยว
อ่าดูดีๆฮะดูดีๆ
เอาไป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 
ลบทิ้งก่อนลบทิ้งก่อน
อ่ะดูนะอ่ะดูนะ
เอาละเอาละเอาละ
เอาแล้ว
เอาต่อไป
พี่พี่มามา
อาครับอาครับ
ทำแบบเมื่อกี้เป๊ะเลยนะ
เป๊ะเลย อ่าอ่าเออมีลำวงเลย
จะไปงานบวชใคร
เอา
ขออีกทีขออีกทีขออีกทีเอ้า
เหมือนไปงานบวชเลยอ่ะ
อ่าคงไม่มากกว่านี้แล้วล่ะเอาละเอาละตอนนี้นะผมสงสัยฮิวโก้มากเลยเชื่อไหมฮิวโก้ครับอ่ามาเอาละดูดีๆนะพร้อมแล้วเริ่มครับ
แค่นี้
โอเค ตอนนี้คุณมีสองทางเลือก คุณเลือกที่จะอยู่ต่อหรือเดินออกไปเลยก็ได้นะไม่มีใครว่าคุณ
เฮ้ยชัดเจนขนาดนี้แหม
หลังจากเห็นท่าเต้นแล้วตอนนี้รู้สึกมีคำตอบในใจไหม
มีครับ
เพลงนี้เป็นเพลงของประเทศอะไร
เป็นเพลงเกาหลีครับ
เฮ้ยแค่นี้คุณคุณรู้แล้วเหรอเดี๋ยวนะไอ้นี่เนี่ยนะไอ้นี่เนี่ยนะคุณตอบได้เหรอคุณคุณเห็นอะไรเนี่ย
ก็เห็นท่านี้ครับมันมีอยู่เพลงเดียวที่กำลังดังๆตอนนี้
โอ้ยนี่คือ
เดี๋ยวคือท่านี้คือ
คือจริงๆเมื่อกี้ที่พี่เขาเต้นมันประมาณนี้แต่จริงๆท่าจริงๆมันจะเป็น
คืออะไร
ประมาณนี้ครับใช่
อ๋อ ดูดิเขา
น่าจะใช่แล้ว
เดี๋ยวนะ คือคนที่เต้นเป็นเนี่ยนะคือพอโยกปั๊บคือ
เขาใช่เลย
คือ feeling มันใช่เลย
ถ้าคนถ้าคนที่ไม่ใช่เต้นให้ตายก็ไม่เหมือนน่ะ
ต้องถูกนะฮะเพราะงั้นถ้าเกิดฮิวโก้ตอบผิดก็หมายความว่าจริงๆไม่ต้องเล่นต่อแล้วนะครับเพราะฉะนั้นคำตอบนะฮะ เพลงอะไรและของวงอะไรครับ
ชื่อเพลงบูมบูมครับของวงโมโมแลนด์ครับ
ถูกต้อง เฮ้ยเก่งมากเลย
เก่งมาก
เก่งมากเลย
เดี๋ยวถามหน่อยอันนี้คืออะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เหมือนจูนนมหนูมาก
โชคยังดีครับที่พอมีเค้าโครงเดิมอยู่บ้างเลยทำให้ครูฮิวโก้ถ่ายได้ถูกต้องแต่ถ้ายังเต้นมัวๆกันแบบนี้แล้วก็โชคดีไม่มีซ้ำสองแน่นอน
คุณผู้ชมครับข้อนี้ต้องถูกเท่านั้นนะครับ
ครับ
ภารกิจถึงจะสำเร็จ
ครับ
เพราะฉะนั้นเพลงที่สองครับเพลงชื่อว่าตูดูตูดูของวง Blackpink ครับ
เอ้ย
เอาละไปละไปที่เจจงครับ
อาจ๋าดูให้ดี
คุณผู้ชมครับช่วงนี้เป็นช่วงที่สนุกที่สุดแล้วตรงนี้ อย่างอื่นไม่เท่าไหร่หรอกเอาตรงนี้เอามาพร้อมไหมครับเจจง
ค่ะ
พร้อมแล้วเริ่มครับ
ไม่ใช่มีสามี
ลืมไปแล้วอ่ะ ก็ อ่า ก็
เหมือนเป่ายิงชุบว่ะ
อะไรนะครับ เอาละ ผมสงสารคุณมากคุณสมจิต
เหรอ ผมมั่นใจตัวเขา
เออเอางี้เลยเหรอ
ขอลองดูสักหน่อยสิ
เออเอาลองดูลองดูครับ
ตายแล้วง่ายมาก
อันนี้ง่ายเลย
เนี่ย เนี่ยอะไร
อันนี้คือถ่ายทอดโอเคเลย
รู้แล้วเพลงใคร
เพลงใคร
เสกโลโซไง
เฮ้ย
เสกโลโซไง
เฮ้ย ไม่เกี่ยวกับเขาได้ไงเล่า
คุยกันเองเลยคุยกันเองเลยไม่เกี่ยวเลยไม่เกี่ยว
อย่าไปยุ่ง
ไม่เกี่ยวเลย
มีปืน
ไม่เอา
ขออีกที
ขออีกทีขออีกที
เนี่ยเขามีจังหวะในตัวเองชอบมากเลย เออคนเออบิดซ้ายแล้วก็บิดขวา
เดี๋ยวโอเค
เอาแล้ว
เอาละ อ่ะ ยูโก้ครับพร้อมแล้ว ขอดูค่าเต้นครับ
เออเออเออ เอ้ยเอ้ย เออเอ้ย นั่นแหละเอ้ยเอ้ย
นี่คืออะไร
นี่แถม
ไม่เกี่ยวเออไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
สิ่งที่ฮิวโก้เห็นคืออะไร
ครับมันเป็นท่าปืนครับแต่ว่าถ้าใช่นะครับเพลงที่กำลังดังตอนนี้มีอยู่เพลงเดียวที่เป็นท่าปืน
อีกแล้วเหรอ เฮ้ยอีกแล้วเหรอ
ก็ถ้าเป็นเพลงที่มั่นใจมันจะเต้น หนึ่งสองตัดตัดตัดอย่างนี้ครับ ตะตะตะ
เฮ้ย ไม่รู้นะไม่รู้ว่าตอบไม่รู้ว่าใช่หรือไม่ใช่นะเดี๋ยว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 คุณคุณจะยกมืออะไรคุณอะไรก็ไม่รู้
เต้นเปิดงานกีฬาสี
เอาล่ะถ้าตอบถูกภารกิจสำเร็จเลย งั้นคำตอบนะครับ เพลงเมื่อสักครู่นี้ชื่อเพลงว่าอะไรและ ของวง อะไรครับ
ชื่อเพลงดูดูดูของ Blackpink ครับ
ถูกต้อง
จะดีใจทำไม
ดีใจอ่ะ
เอ้าขอเพลงขอเพลงหน่อยขอเพลงเต้นจัสมินหน่อย โอเค ขอบคุณฮิวโก้ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
โอเค โอ้โห และสรุปนะภารกิจนี้สำเร็จ เหลือภารกิจสุดท้ายแล้วจัสมินครับถ้าภารกิจที่สี่นี้สำเร็จนะหนูได้เหรียญทองทันทีพร้อมไหมคะ
พร้อมนะ
พร้อมไหมครับทุกคนครับ
ไปต่อ
และภารกิจที่สี่เกี่ยวกับอาชีพ เล่นทุกคนเลยครับ
โอ้โหยิ่งเล่นด้วยกันบ่อยเท่าไหร่ก็ยิ่งสามัคคีกันทำให้โอกาสคว้าเหรียญทองก็สูงขึ้นไปด้วยแล้วภารกิจสุดท้ายจะมีอะไรรอพวกเขาอยู่พักสักครู่เดียวครับ
หัวหน้าจัสมินต้องใบ้ท่าอาชีพให้ลูกน้องทายให้ถูกต้องครับ
ปริศนาฟ้าแลบฟ้าแลบ
อะไรเลย